ทุกคนวันนี้อยากจะมาเจาะลึกสินค้าตัวหนึ่งซึ่งเป็นอาหารเสริมของผู้ชาย ส่วนใหญ่แล้วผู้ชายเนี่ยจะหาข้อมูล สินค้าเหล่านี้นะเกี่ยวกับเสริมสมรรถภาพทางเพศนะ กินตัวไหนจะคุ้มแนะนำตัวนี้เลยครับ ออกมาใหม่ล่าสุดเป็น กระชายดำ แม็กซ์ พลัส นะฮะตัวนี้มันดียังไงนะฮะตัวนี้เนี่ยมีสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของ สมรรถภาพของผู้ชายเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะตัวแรกที่อยากจะแนะนำนะฮะในกระปุกนี้ก็คือเจ้ากระชาย นะกระชายเนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของเสริมสมรรถภาพทางเพศ เพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะกระตุ้น พลังของผู้ชายได้ดีนะฮะแล้วเขาจะทำงานได้ดีมากฮะในนี้มีส่วนผสมที่เยอะมากผมอยากจะบอกว่าเขาใส่ตัว แอล-อาร์จินีน ซึ่งอยู่ในกระปุกนี้อยู่ในกระชายดำด้วยครับ แอล-อาร์จินีน เนี่ยเขาก็เด่นในเรื่องของฮอร์โมนผู้ชายนะและไปกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดด้วยเช่นกันทั้ง กระตุ้นไหลเวียนของเลือดหัวใจแล้วก็เลือดของไปเพิ่มในส่วนของอวัยวะของเพศชายได้ด้วยเพิ่มความอึดความทนแล้วก็ฮอร์โมนหนุ่มสาวอยู่ในกระปุกนี้เช่นกันนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับยังมีโสมนะฮะในกระปุกนี้นะครับ มีโสมโสมนี่เขาก็เด่นในเรื่องของพลังงานนะฮะโดยเฉพาะผู้ชายเขาจะรู้ว่ากินโสมแล้วดีนะครับมีเพิ่มพลังในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศไปอีกทางหนึ่งเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะฮะและช่วยการอ่อนเพลียได้ดีระหว่างทำกิจกรรมนะฮะโสมนี่เขาดังมากนะ ได้กี่ตัวแล้วฮะสี่ตัวแล้วนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยฮะใส่อะไรเข้าไปอีกครับใส่ซิงค์นะฮะอยู่ในกระปุกนี้อีกนะครับเนี่ย ซิงค์ก็มีในกระปุกนี้นะฮะมันคุ้มมากนะซิงค์เนี่ยเขาก็ไปเพิ่มในส่วนของบำรุงอสุจิของผู้ชายแล้วก็ไปเพิ่มระบบเพศของผู้ชายได้นะครับนี่คือจุดเด่นของซิงค์นะฮะ อ่า หลายๆคนนอกจากนั้นแล้วนะฮะนอกจากซิงค์นะฮะไป สี่ตัวแล้วนะฮะใส่ ไลโคปีนอยู่ในกระปุกนี้แล้วเหมือนกันนะไลโคปีนเนี่ยโดยเฉพาะผู้ชายผู้ชายที่อายุมากขึ้นเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของต่อมลูกหมาก นะครับต่อมลูกหมากจะมีปัญหาเริ่มเยอะกันมากขึ้นดังนั้นแล้วไม่ต้องกังวลนะครับคุณพี่คุณผู้ชายนะอยู่ในกระปุกนี้แล้วนะฮะ ไลโคปีนสกัดจากมะเขือเทศนะครับใส่อะไรเข้าไปอีกครับ อ่า ถามหาตัวนี้ฮะวิตามิน บี นี่ดังมากนะกลุ่มวิตามิน บี รวมวิตามิน บี สิบสอง อยู่ในกระปุกนี้ฮะไปช่วยในเรื่องของปรับอารมณ์ไปช่วยในเรื่องของเอ่อเพิ่มในเรื่องของระบบประสาทกระตุ้นระบบประสาทให้ทำงานได้ดีนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนอกจากนั้นยังช่วยในเรื่องของเอ่ออะไรฮะในเรื่องของ เอ่อ กระตุ้นการทำงานในระบบสมองได้นะครับนี่คืออยู่ในโคลีน บี สิบสอง นะครับดังนั้นแล้วกระปุกนี้ เชียร์ครับคุ้มมากนะครับ